สวัสดีครับมิตรสหายทุกท่าน โดยเฉพาะคนที่เป็น YouTube Creator หรือว่า YouTuber นั่นเอง คลิปนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้ พอดีผมไปเจออาคำถามในบอร์ดพันทิปนะครับ ว่าช่องโดนปิดสร้างรายได้ จะแก้ไขยังไงจะรอนานไหม อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าทาง YouTube เนี่ยเขาจะตรวจสอบเร็วหรือช้าเพราะว่า รอบนี้ไม่ได้ใช้ robot นะครับ เป็นพนักงานของ YouTube เอง สำหรับยูทูบเบอร์ที่สร้างสรรค์ผลงานผ่านสื่อออนไลน์อย่าง YouTube เนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยช่องโดนปิดการสร้างรายได้ แต่สามารถยังอัปโหลดวิดีโอได้อยู่นะ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้แสดงว่าแบบนี้เลยนะครับ การสร้างรายได้ของคุณเนี่ยปิดอยู่ คือถ้าเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยเขาจะแจ้งมาว่าช่องของคุณเนี่ยถูกปิดการสร้างรายได้ ให้คุณดำเนินการแก้ไขภายใน สามสิบ วัน ก็คือเขามีเวลาให้เราแก้ไขนั่นเองนะครับ ตรงการสร้างรายได้เนี่ยให้เราไปคลิกที่เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ไปอ่านว่าเราทำอะไรผิด เขาจะมีบอกอยู่ว่าทำไมช่องถึงโดนปิดสร้างรายได้ แล้วทำการแก้ไขตามนั้นนะครับ หรือไม่ก็ผมมีวิธีที่จะให้คุณนำไปพิจารณา แต่คร่าวๆก็คือ หนึ่ง เรื่องลิขสิทธิ์ ก็คือคลิปของเราเนี่ยอาจจะมีเพลงที่ละเมิดลิขสิทธิ์ หรือไม่ก็อาจจะไปอัดคลิปในร้านอาหารที่เขาเปิดเพลงเบาๆ อันนี้เขาตรวจสอบได้นะครับ สอง คลิปของเราเนี่ยมีการทำซ้ำหรือเปล่านะครับ ลองไปแก้ไขดู อย่างเช่นช่องผมเองเนี่ยอะแต่ก่อนมีผมทำคลิปเรื่องเสือสมิง แต่พอดีว่ามีคลิปก่อนเนี่ยคืออัปโหลดลงไปแล้วระยะหนึ่ง แต่ว่ามีคอมเมนต์ว่าเสียงไม่ค่อยดี ผมก็เลยนำคลิปนั้นน่ะมารีมิกใหม่ ก็คือมาทำเสียงใหม่ แต่ก็ตัดภาพบางส่วนออกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาเสียงเก่าเนี่ยมาปรับใหม่ หรือไม่ก็พากใหม่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำซ้ำ แต่คลิปนั้นผมลบออกแล้วนะครับ อีกอย่างก็คือชื่อวิดีโอเนี่ยไม่ควรตั้งให้มันโอเวอร์เกินไป อย่างเช่นว่ารีบดูก่อนลบพวกนี้นะครับ ก็คือเขาจะถือว่าเป็นการสแปมนะครับ เป็นการสแปมเพื่อเรียกยอดวิวยอดคนดูนะครับ และอย่างก็คือชื่อวิดีโอไม่ตรงกับเนื้อหา นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังด้วย อย่างเช่นทำเนื้อหาเรื่องการทำอาหาร แต่ชื่อวิดีโอก็ว่าไปนู่นไปนี่เรื่อยเปื่อยไป และอีกอย่างก็คือภาพหน้าปกที่ไม่ตรงกับเนื้อหา อันนี้ก็มีสิทธิ์โดนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นการสแปม อย่างเช่นทำเนื้อหาเกี่ยวกับการทำอาหาร แล้วก็ไปใส่ภาพหน้าปกที่มันวาบวิว เพื่อเรียกยอดวิว เพื่อเรียกคนดู อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสแปมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือแท็ก แท็กที่ไม่ตรงกับเนื้อหา แท็กก็คือคำสั้นๆ หรือ keyword ที่เขาให้ใส่ได้ แต่ต้องตรงกับเนื้อหา อย่างเช่นว่าทำวิดีโอเกี่ยวกับอาหาร ก็ต้องใส่คำว่าอาหาร หรือไม่ก็ food เมนูอาหาร พวกนี้ได้ แต่ว่าถ้าไปใส่คำที่นอกเหนือจากนั้นที่ไม่ตรงกับเนื้อหาที่เราทำเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการสแปมเหมือนกันนะครับ คร่าวๆก็มีประมาณนี้สำหรับกฎเกณฑ์ที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับ อย่างพวกที่ไปอัปโหลดคลิปคนอื่น แล้วมาลงในช่องตัวเองเนี่ย พวกนี้ก็ถือว่าผิดเต็มๆอยู่แล้วนะครับ ไม่น่าทำถึงจะมาปรับแต่งเสียงใหม่ อันนี้วันเวลาที่เจ้าของช่องที่เขาอัปโหลดไว้เนี่ยก็มีบอกมีระบุไว้ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าผิดลิขสิทธิ์เหมือนกัน และคำถามสุดท้ายถ้าโดนปิดสร้างรายได้อ่า ยูทูป บอกว่าเขาจะอนุมัติภายในหนึ่งเดือน อันนี้ต้องรออีกกี่เดือน ผมไม่อ่านเจอในบอร์ดพันทิปเหมือนกัน บางคนก็บอกว่ารอมาสี่เดือนแล้ว รอมาห้าเดือนหกเดือนก็ว่าไป แต่ว่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับทางเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบเร็วหรือช้า เพราะว่ากฎใหม่ที่ออกมาเนี่ยยิ่งเข้มนะครับ ก็คือยอดวิวเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า สี่พัน ชั่วโมง ผู้ติดตามเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน ถึงจะยื่นส่งเรื่องไปเพื่อเปิดสร้างรายได้ อันนี้ก็ต้องรออนุมัติอีกนาน แต่ที่ผมเจอมาเนี่ยที่โดนปิดสร้างรายได้ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ เดือนเศษๆนะครับ แต่ว่าช่วงหนึ่งเดือนที่เขาให้เวลาเราเนี่ย เราต้องรีบดำเนินการแก้ไขวิดีโอของเราให้เรียบร้อย วิดีโอไหนที่ไม่แน่ใจ ลบออกทันทีนะครับ วิดีโอไหนที่มันอาจจะเอาภาพเก่ามาเล่าใหม่ หรือเสียงไม่ชัด เสียงไม่ดี เอามาทำเสียงใหม่ แต่ไม่ลบคลิปเดิมเนี่ย อันนี้ระวังให้ดี ถ้าจะมาทำใหม่เนี่ยต้องลบคลิปเก่าออก แล้วก็จัดการปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ค่อยอัปโหลดลงไปใหม่ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ description พวกแท็กอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องเขียนให้มันตรงกับเนื้อหา แล้วก็ภาพหน้าปกเนี่ยก็ต้องตรงกับเนื้อหาด้วย ชื่อวิดีโอก็สำคัญนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสแปมทั้งนั้น อันนี้ก็คือข้อควรรู้เป็นการแชร์ประสบการณ์ในสถานะที่เคยโดนปิดการสร้างรายได้ YouTube แล้วก็ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ได้ดำเนินการแก้ไขตามที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องการโดนปิดสร้างรายได้ เขาก็ยังให้โอกาสที่จะอัปโหลดคลิปวิดีโอไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ให้โอกาสได้แก้ไข ก็อย่าลืมดำเนินการแก้ไขให้ทันตามกฎเกณฑ์ที่เขากำหนดก็คือภายใน สามสิบ วัน แล้วค่อยส่งใบสมัครเข้าไปใหม่ ถ้าทุกอย่างตามกฎได้รับการอนุมัติแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์ ยูทูบเบอร์ทุกท่าน สวัสดีครับ